สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์พี่หลุยหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรวปอ 65 รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยนำแนวคิดและสาระความรู้ของนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรวปอ มานำเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับรู้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ร่วมกันครับประเด็นสนทนาในวันนี้เมืองไทยเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนวันนี้รายการคิดเพื่อชาติได้รับเกียรติจากท่านอธิบดี กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณจาตุรนต์ ภักดีวานิชขอต้อนรับท่านสู่รายการคิดเพื่อชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ท่านอธิบดีครับ ลำดับแรกเนี่ยอยากให้ท่านช่วยแนะนำถึง ความเป็นมาวิสัยทัศน์ภารกิจและหน้าที่ของกรมการท่องเที่ยวครับ
ครับก็สวัสดีพี่หลุยแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับกรมการท่องเที่ยวเป็นหน่วยงานระดับกรมนะครับอยู่ในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
เราตั้งขึ้นครั้งแรกเนี่ยในช่วงปี 2545 เป็นช่วงที่มีการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมตอนนั้นนะครับก็เริ่มต้นเนี่ยชื่อก็คือสำนักงานพัฒนาการท่องเที่ยวก่อน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะคุ้นว่าสำนักงานพัฒนาการท่องเที่ยว
ครับ
ต่อมาทำงานไปสักระยะหนึ่งสัก8ปีนะครับปี 53 ก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นกรมการท่องเที่ยว
อืม
นะครับโดยมีภารกิจเนี่ย
ครับ
ที่ตัดโอนมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับ
ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาสินค้าพัฒนาบริการ
ครับ
นะครับการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย นะครับแล้วก็พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์
ครับ
อันนี้ตัดโอนมาจากทท.
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งครับก็เป็นการตัดโอนภารกิจเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ตัดโอนจากกรมประชาสัมพันธ์มา
ครับ
เอามาไว้ที่กรมการท่องเที่ยว
ครับ
ครับปัจจุบันเราก็เลยมีหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการพัฒนา
ครับ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งระบบเลย
ครับ ทั้งระบบ
นะครับหรือเราเรียกว่าฝั่งของ supply ทั้งหมดนะครับทท.ก็ยังคงทำในเรื่องของ
ครับ
demand ไป
อืม
อันนี้คือภารกิจของกรมการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับปัจจุบันเนี้ยเรากำหนดวิสัยทัศน์ของปี 66 ถึงปี 70 เอาไว้
ครับ
ว่าเป็นองค์กรหลักในการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวและสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว
ครับ
สู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูงและยั่งยืน
อืม ครับ
ครับเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ครับ
อันนี้คือวิสัยทัศน์ของกรมการท่องเที่ยวนะครับแล้วเราก็มีกระบวนการในการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆครับอันนี้เป็นที่มาของกรมการท่องเที่ยวครับ
ครับ อืมครับผมในส่วนของสถานการณ์นักท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ของที่ผ่านมาก่อนนะครับปี 2566 เนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างไรบ้างแล้วเรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลอีกหลายๆเทศกาล
ครับ
ที่ ปีใหม่ของปี 2567 เนี่ยครับ
ครับ
คือเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ครับครับคือในเรื่องของการประเมินสถานการณ์การท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของความพร้อมแล้วก็เรื่องของฝั่ง
ครับ ครับ ครับ
demand กับททเนี่ยเราคุยกันมาตลอด
ครับ
นะครับตัวเลขที่เราตั้งเป้าร่วมกันเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับว่า เราเนี่ยต้องฟื้นในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเร็วทั้งในฝั่งของในประเทศนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามา
ครับ
รวมถึงรองรับคนไทยเนี่ยที่เดินทางไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
ครับ
นะครับผมสรุปว่าตัวเลขล่าสุดตัวเลขของปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เรามีต่างชาติเที่ยวไทยประมาณ 11.5 ล้านคนเอง
อืม
นะครับถ้าเทียบกับปี 62 เป็นปีที่เราดีที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับปีที่เราพีคที่สุดทั้งจำนวนและรายได้ทั้งไทยเที่ยวไทยและต่างชาติเที่ยวไทย
ครับ
คิดเป็นประมาณ 28% เอง
ครับ
นะครับน้อยมากนะครับปีนี้ครับกำลังจะสิ้นปี 66 เนี่ย เราคาดว่าน่าจะได้ประมาณสัก 27.8 ล้านคนถึง 28 นะครับคาดอาจจะถึงนะครับถ้าคิดเป็นตัวเลขก็ประมาณแค่
อืม ครับ
70% เอง
อา
68%
ครับ
นะครับซึ่งยังน้อยกว่าเมื่อปี 62 มากส่วนรายได้เนี่ยกว่า 70% ละ
ครับ
นะครับดังนั้นสถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศโดยภาพรวมเนี่ยเราถือว่าเรามีการฟื้นตัวในทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับทั้งในฝั่ง supply แล้วก็ demand
ครับ
ดังนั้นการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
อืม
ภายใต้การบังคับบัญชาของท่านรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลเนี่ย
ครับ
ท่านให้เราบูรณาการความร่วมมือกัน
อืม
ในทุกภาคส่วนนะครับเพื่อในปีหน้าปี
ครับ
67 เนี่ยเราจะต้องทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวของเราเนี่ยกลับไปสู่ปี 62 ให้ได้
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้พูดคุยกัน
อืม
ในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพราะสรุปก็คือว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศเราเนี่ยนะครับรวมถึงหน้าไฮที่อยู่ในช่วงนี้และกำลังจะ
ครับ อืม
ผ่านพ้นไปเนี่ย
ครับ
เราก็ได้วางแผนในการเตรียมการทั้งในเรื่องของฝั่ง supply ที่กรมรับผิดชอบแล้วก็ฝั่ง
ครับ
demand ที่ทท.รับผิดชอบ
อืม
เพื่อให้การท่องเที่ยวฟื้นตัวกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
นะครับ
ในส่วนของแผนงานแผนการดำเนินงานเนี่ยของกรมการท่องเที่ยว
ครับ
ในปี 2567 เนี่ย
ครับ
จะเป็นอย่างไรบ้างครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคือเมืองไทยมีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับท่าน
ปี ครับ ครับครับคือตั้งแต่ที่ผมได้นำเรียนนะครับภายหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยในหน่วยงานฝั่งที่เป็น
ครับ
supply ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราก็มานั่งคุยกันนะครับทบทวนบทเรียนกันว่า จากที่เราส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวไปก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
ครับ
เราก็มองว่า ผลกระทบมันมีมากเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรทางธรรมชาติที่มันเสื่อมโทรมไป
ครับ
นะครับเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยมีการกระจุกตัว
อืม
อยู่ในเมืองหลักเพียงไม่กี่เมือง
ครับ
และมันก็เกิดปัญหานักท่องเที่ยวล้นเมืองปัญหาขยะเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมถึง
อืม ครับ
นวัตกรรมเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมของเราเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
เราก็เลยได้มีการพูดคุยกันว่านับจากนี้ไปเนี่ยในระยะถัดไปของการท่องเที่ยวเนี่ยครับเราจะนำการท่องเที่ยวทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่การท่องเที่ยวอย่างมี คุณภาพสูงและยั่งยืน
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะร่วมกันนะครับนี่จะขับเคลื่อนต่อไปเพราะฉะนั้นแผนงานโครงการทั้งหมดในของกรมการท่องเที่ยวเองแล้วก็ส่วนงานราชการที่เราเกี่ยวข้อง
ครับ
รวมในส่วนที่เราจะต้องเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนผลักดันทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เราจะนำเรื่องของการท่องเที่ยวคุณภาพสูงและความยั่งยืนซึ่งก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผม
ตั้งแต่ปี 66 ไปถึงปี 70 เลย
อืม
ดังนั้นการท่องเที่ยวในปี 67 เราก็จะเน้นแผนงานโครงการในลักษณะนี้ครับ
ครับ
กิจกรรมอะไรก็ตามที่กระทรวงเราเป็นเจ้าภาพเป็นหน่วยบูรณาการทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราจะไปในแนวนี้ทั้งหมด
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดคุณภาพและความยั่งยืนของประเทศไทย
ครับ
ให้เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูงในระดับโลก
อืม ครับครับ
นะครับ
ถัดไปนะครับในส่วนของบทบาทการช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยของภาคเอกชนเนี่ย
ครับ ครับ
รวมถึงเรื่องของมัคคุเทศก์ด้วยนะครับ
ครับ
ที่อยู่ภายใต้การกำกับของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยคือมีอะไรบ้างและเป็นอย่างไรแล้วจะก้าวหน้าต่อไปอย่างไรครับท่าน
กรม ครับ ครับก็ในส่วนที่เรารับผิดชอบธุรกิจนำเที่ยวมัคคุเทศก์และผู้นำเที่ยวนะครับ
ครับ
ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยกรมก็เป็นเจ้าภาพหลักในการประสานงาน
ครับ
ในการที่จะยื่นขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลในการดูแลกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งแน่นอนว่าเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวนี่คือกลุ่มแรกที่รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นเขาเจ็บหนักมากเราก็ประสานงานให้เขาก็รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลมา
อืม ครับ ครับ ครับ
หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับเราก็เริ่มมีการฟื้นอาชีพให้กับมัคคุเทศก์สาขามัคคุเทศก์ที่ขาดแคลนเราก็ได้มีการเตรียมการอบรมไปนะครับในธุรกิจนำเที่ยวเองเนี่ยเราก็ได้มีการสนับสนุนในการอำนวยความสะดวกเรื่องของทัวร์ต่างประเทศที่นำเข้าสู่ประเทศไทย
ครับ
เราเน้นทัวร์จีนก่อนเพราะปี 62 เนี่ยจีนมันไปได้กับจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยมากกว่า 11 ล้านคนนะครับ
ครับ อืม
เราก็ร่วมกับกรมการกงสุล
ครับ
นะครับในการทำ MOU ร่วมกันว่าในกรณีที่นักเที่ยวจีนผ่านบริษัททัวร์มาที่ไทยเนี่ยอำนวยความสะดวกเรื่องการขอวีซ่าให้รวดเร็วขึ้นนะครับให้ทันต่อเวลาแล้วก็พอมาในประเทศเนี่ยเราก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวจีนเป็นพิเศษ
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นด้วยรวมถึงมาตรการต่างๆนะครับที่เรา
ครับ
ทำทั้งเชิงป้องกันและปราบปรามด้วย
ครับ
เช่นเรื่องของการปกป้องอาชีพของคนไทย
อืม
ในรูปแบบของการประกอบอาชีพของคนต่างด้าวที่เราเรียกว่านอมินีครับ
ครับ
ล่าสุดเมื่อเร็วๆเนี่ยเราก็ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องละ
ครับ
ในการที่จะเข้าไปสอดส่องดูแลธุรกิจที่เป็นตัวแทนอำพราง
อืม
คือใช้คนไทยเป็นนอมินี
ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับ มันแย่งอาชีพคนไทย
ครับ
แล้วมันก่อให้เกิดผลเสียหายในระบบเศรษฐกิจของประเทศนะครับรวมถึงมัคคุเทศก์เถื่อนที่เราพูดกันนะครับเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับผม
ก็เราก็เข้าไปดูแลเพื่อปกป้องอาชีพแล้วก็ช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยสามารถแข่งขันได้นะครับแล้วก็มาตรการอื่นๆที่เรามีการฝึกอบรมการให้ความรู้
อืม
กับธุรกิจนำเที่ยวต่างๆนะครับเรื่องของระบบภาษีเรื่องของการพฤติกรรมนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็มีการอบรมมีการดูแลกันมาตลอดครับอันนี้ผมเล่าในส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ ครับ คือเนื่องจากว่ามันเป็นงานใหญ่แล้วก็จะต้องบูรณาการกับอีกหลายภาคส่วนด้วย
ครับ ใช่ครับ
คือในแง่ของ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนำเที่ยวของภาคเอกชนเนี่ย ตามปกติแล้วได้บูรณาการร่วมกับภาคส่วนอื่นๆเนี่ย ที่ใดบ้างครับแล้วก็ มีความร่วมมือเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับอย่างล่าสุดที่ผมพูดถึงนอมินีนะครับ
ครับ
คือกลุ่มนอมินีเนี่ยสร้างความเสียหายกับประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือมาแย่งอาชีพของคนไทย
ครับ
แล้วเขาทำไม่ใช่แค่ธุรกิจนำเที่ยวนะครับเขาทำครบวงจรเลยนะ
ครับผม
กินอยู่หลับนอนเดินทางเนี่ยเขาใช้นอมินีอำพรางธุรกิจคนไทยเป็นตัวแทนอำพรางหมด
ครับ ครับ
นะครับล่าสุดที่ผมนำเรียนไปครับเมื่อ13นี่เอง เรา MOU ร่วมกับ6หน่วยงาน
ครับ
นะครับจะดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเลยตั้งแต่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ครับผม อืม
ตม.นะครับสำนักงานปลัดกระทรวงท่องเที่ยวกีฬากรมการท่องเที่ยว
ครับ
DSI
อืม
นี่เป็นต้นนะครับเราก็ดูแลร่วมกันทั้งหมด
ครับ อ๋อครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับคราวนี้มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรฐานการบริการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยครับ
ครับ ครับ
คือผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่อยู่ในแวดวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็อยากจะถามท่านว่าการจัดทำตัวมาตรฐานบริการด้านท่องเที่ยวเนี่ยคือครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ในเรื่องของการใช้การปฏิบัติวิชาชีพทางด้านนี้คือจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่าน
ครับ ครับ เราการที่จะให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูงและมีความยั่งยืนได้เนี่ยหัวใจของมันก็คือมาตรฐานนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
มาตรฐานมันคือความเชื่อมั่น
ครับ
เชื่อมั่นทั้งผู้ที่ให้บริการว่าเราได้ปฏิบัติตามขั้นตอน
ครับ
วิธีการที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์มั่นใจของผู้ใช้บริการก็คือ มั่นใจว่าคนที่ได้โลโก้หรือมีการรับรองพวกนี้
ครับ
เขามีมาตรฐานในการให้บริการ
ครับ
นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมการท่องเที่ยวทำมาตั้งแต่แรกก็คือการส่งเสริมเรื่องมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะครับเรามีประเภทของมาตรฐานเนี่ยจริงๆมันครบทุกทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
มีเรื่องมาตรฐานที่พัก
อืม
โฮมสเตย์เรื่องของเกสต์เฮาส์โรงแรมรีสอร์ทพวกนี้นะครับ
อา ครับ
แล้วก็นั่นก็มีเกณฑ์คุณภาพอีกเดี๋ยวผมเล่าต่อไป
ครับ
มาตรฐานที่พักเรื่องของการบริการการล่องแก่งปีนหน้าผาพวกนี้ครับมันจะมีมาตรฐานมีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่นะครับแล้วก็มาตรฐานเรื่องของการบริการเช่นร้านอาหารภัตตาคาร
อืม
อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีมาตรฐานของมัน
ครับ
มาตรฐานธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะครับและอันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ
ครับ อืม
CBT Thailand
อืม
ก็คือมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ครับ
ชุมชนที่ทำเรื่องของการท่องเที่ยวได้แน่นอนว่าเขาต้อง มีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นรับรองของเขานะครับเรื่องของโฮมสเตย์นี่ก็ใช่
ครับ
นะครับเรื่องของร้านอาหารเรื่องของการนำเที่ยวต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีมาตรฐานเข้าไปมาตรฐานนี้เป็นเพียงขั้นต่ำเองนะครับ
ครับ
คือถ้าผ่านขั้นต่ำได้นั่นหมายความว่ามั่นใจได้ในการใช้บริการของผู้บริโภคมั่นใจได้ในการให้บริการของผู้ให้บริการมีขั้นตอนมีการปฏิบัติและในนี้เราจะพูดถึงหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับหลักเกณฑ์นี้เดี๋ยวนี้เราจะแทรกเรื่องของความยั่งยืนเข้าไปด้วย
ครับผม
เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพการให้บริการการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นตัวชี้วัดเข้าไปด้วยในเกณฑ์พวกนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่กรมทำอยู่ครับ
อืม คราวนี้อย่างถ้าเกิดว่าพี่น้องที่อยู่ในชุมชนอยากจะ ส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนแหล่งการท่องเที่ยวด้วยเนี่ย
ครับ ครับครับ
เขาจะเริ่มต้นอย่างไรในการที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ครับอยากให้ท่านอธิบดีได้ช่วยแนะนำครับ
ครับ ครับก็จริงๆเราแบ่งออกเป็น3ระดับนะครับของชุมชนเนี่ย
ครับ ครับ
อันแรกก็คือมีความสนใจ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้มีกระบวนการหรือยังไม่เริ่มอะไร
ครับ
อันที่2เริ่มมาระยะหนึ่ง
อืม
กับอันที่3มีความพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่การประเมินเพื่อให้รับการรับรองมาตรฐานนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยใช้วิธีการอบรม กลุ่มที่กำลังเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีเหมือนกับผู้ที่ไปอบรมในพื้นที่ให้
ครับ ครับ
นะครับว่าต้องเริ่มยังไงกระบวนการยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ
ส่วนคนที่ทำระยะหนึ่งแล้วเราก็จะไปดูว่าอะไรที่ขาด
ครับ
อะไรที่ยังต้องเติม
อืม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งพร้อมแล้วอันเนี้ยเราจะส่งคนเข้าไปเพื่อเตรียมการในการ เข้าสู่การประเมิน
ครับ
นะครับซึ่งที่รับความนิยมมากในชุมชนเลยนะครับนอกเหนือจากการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะ
ครับ
ก็คือเรื่องของโฮมสเตย์
โฮมสเตย์
ปัจจุบันนี้เรามีนอกจากมาตรฐานเราจะมีเรียกว่าเกณฑ์คุณภาพ
ครับ
หลักเกณฑ์มันจะต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงแต่คนเข้าสู่ได้ง่ายมากอย่างเช่นเรื่องของโฮมลอด
ครับ ครับผม อืม
นะครับตอนนี้เรามีโฮมลอด 20,000 กว่าแห่งทั่วประเทศแล้ว
ครับ
มีราคาตั้งแต่หลักร้อยยันหลักหมื่นนะครับมีทุกวิว
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยชาวบ้านชุมชนเนี่ยชอบมากธุรกิจขนาดย่อมเนี่ยชอบมากเพราะว่ามันเป็นข้อยกเว้นของพรบโรงแรมนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าต่ำกว่าปัจจุบันนี้ต่ำกว่า8ห้อง
อืม
คนพักรวมกันไม่เกิน30คนเนี่ย
ครับ
ท่านก็ไปจดแจ้งที่อำเภอว่าจะประกอบธุรกิจหรือจะทำเรื่องพวกนี้นะ
อืม
และกรมก็จะเข้าไปรับรองมาตรฐานโฮมลอดให้
ครับ
เมื่อได้ปั๊บเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อมั่นของผู้รับบริการและผู้ใช้บริการซึ่งปัจจุบันนี้โฮมลอดได้รับความนิยมมากนะครับเป็นธุรกิจขนาดเล็กซึ่งอยู่ในชุมชน
อืม ครับ ครับ อืม
ในเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
ครับซึ่งการเข้าสู่ระบบตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร แล้วก็ยังมีคนที่คอยให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือจากกรมการท่องเที่ยวด้วย
ไม่ยาก ใช่ ใช่ครับเพียงท่าน
ครับ
search เข้ามาในเว็บไซต์ใน
ครับ
Google เนี่ยกรมการท่องเที่ยวก็จะเจอแล้วครับ
ครับผม
หรือเข้ามาในเว็บไซต์หรือสื่อประชาสัมพันธ์ของกรม
ครับ
ก็จะเจอละแล้วก็ติดต่อว่ามีความประสงค์ที่จะเข้าสู่
ครับ
มาตรฐาน
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวพอใครที่ได้มาตรฐานเสร็จเนี่ยเราก็จะส่งต่อให้กับหน่วยการตลาด
ครับ
ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็จะไปประชาสัมพันธ์และโฆษณาให้
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีการส่งเสริมในขั้นตอนอื่นๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Retrain Reskill การให้ความรู้ต่างๆ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราร่วมมือกับธนาคารออมสิน
ครับ
ธนาคารธกส.
ครับผม
นะครับอย่างธกส.เนี่ยถ้าชุมชนไหนที่ได้ผ่านการประเมินมาตรฐานการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย
ครับ
นะครับธกส.จะคัดเลือกออกมาปีหนึ่งปีที่แล้วเราร่วมกัน10กว่าชุมชนนะครับ
ครับ
เขาจะให้ลักษณะเป็นเงินให้เงินอุดหนุนเลย
อืม
ปีแรกเนี่ยให้เปล่า 200,000 เลย
ครับ
<coughs> นะครับให้ 200,000 ปีที่2เนี่ยเขาจะให้เหลือ 100,000
ครับ
ปีถัดไปปีละ 100,000 จะให้3ปี
ครับ
หลังจากนั้นจะให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำซึ่งต่ำมาก
อืม
ต่ำแทบจะเรียกว่าไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถไปต่อยอดธุรกิจหรือว่าพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆหรือว่าไปทำการตลาดของตัวเองได้
ครับ
ครับอย่างออมสินเนี่ยเขาก็จะมาช่วยในเรื่องของสิ่งที่ชุมชนยังมีความต้องการเช่นถ้าใครทำเรื่องโฮมสเตย์เนี่ยเขาจะช่วยเรื่อง อุปกรณ์ที่นอนหมอนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วออมสินก็ทำการตลาดและประชาสัมพันธ์ให้เช่นเดียวกับธกส.
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าผ่านมาตรฐานขั้นต่ำของกรมการท่องเที่ยวได้ครับมันถือว่าเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำที่มีคุณภาพแล้วมีการยอมรับแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมีการประเมินการตรวจอะไรก็ตามมีความพร้อมพอสมควรก็จะมีหน่วยงานอื่นที่เข้ามา
ครับ
สนับสนุนต่อยอดให้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมได้เรียนว่าอยากจะเชิญชวน
ครับ
ชุมชนหรือผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับที่ทำเรื่องของที่พักขนาดเล็กในชุมชนหรือว่าในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็ให้ติดต่อมาที่กรมการท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม
เราจะเข้าไปดูแลให้เอาเกณฑ์ไปให้ท่านใช้ใครที่ยังไม่เริ่มต้นก็เอาเกณฑ์เราไป
ครับ
แล้วไปทำตามขั้นตอนเหล่านี้ครับ
อืม ครับ
ซึ่งมันไม่ยากเลย
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วเราประเมินให้ด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ อืมครับ
กรมดูแลค่าใช้จ่ายให้
ครับ
หลังจากนั้นท่านก็จะได้การรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย
ครับ
และท่านก็สามารถไปต่อยอดอย่างอื่นได้
อืม ครับ
ครับหน่วยงานภาครัฐก็พร้อม
ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับท่านครับผมครับ
ใช่ใช่ครับท่านครับ
ครับคราวนี้ในส่วนของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยครับท่านโดยเฉพาะ การกระจายรายได้ให้กับชุมชน
ครับ
รวมถึงเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย คือ คงจะต้องมีการทำงานร่วมกันกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคือตัวตรงนี้มีการบูรณาการงานและความร่วมมือร่วมกันอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับจริงๆก่อนที่หน่วยงานเหล่านี้ครับเขาจะเข้าสู่การประเมินได้
ครับ
เราก็ขอให้เขาไปทำประชาคม
อืม
ไปร่วมคุยกับท้องถิ่นให้รับทราบนะครับแล้วก็ในการขั้นตอนของการประเมินในทุกๆระดับเนี่ยเราจะเชิญคณะกรรมการ
ครับ ครับ
Third Party ไปประเมินเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเชิญท้องถิ่นเข้ามาด้วยเสมอ
อืม
จริงๆไม่ใช่แค่ท้องถิ่นนะครับหน่วยงานในระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดวัฒนธรรมจังหวัด
ครับ อืม
พวกนี้ครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยพัฒนาชุมชนอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะเชิญเข้ามาเป็น Third Party ด้วย
อืม
เพื่อให้เขาได้รับทราบนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นการมีส่วนร่วมของภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนก็ตามในพื้นที่
ครับ
มีส่วนสำคัญมากนะครับในการที่จะช่วยเหลือ
ครับ อืม
ชุมชน
ครับ
ชาวบ้าน
ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย <coughs> มันจะ <coughs> เกิดการกระจายรายได้ให้กับชุมชน
ครับ อืม
อย่างที่ผมได้นำเรียนว่า ถ้าเขาผ่านการรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์
ครับ
หรือว่าได้โฮมหลอนไป
ครับ
หรือการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดรายได้แต่เราพยายามเน้นเสมอว่ารายได้นี้คือรายได้เสริมนะครับ
อา
ท่านจะต้องมีรายได้หลักอยู่ก่อนนะ
ครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้คือรายได้เสริม
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมาทำตรงนี้เป็นรายได้หลักปั๊บเนี่ย
ครับ
การท่องเที่ยวไม่แน่นอนนะครับมันเกิดวิกฤตการโรคระบาดมันมีการท่องเที่ยวเป็นฤดูกาล
อืม ครับ
ต้องมีการจองล่วงหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าท่านมาทำอาชีพหลักเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิตเพราะเราก็พยายามส่งเสริมให้เป็นอาชีพรอง
ครับ ครับ อืม ครับ ซึ่งก็จะทำให้ชุมชนเองเนี่ยรับรู้ร่วมกันว่าชุมชนเองจะเติบโตต่อไปอย่างไรจะเป็นแหล่ง
ใช่ครับ
ท่องเที่ยวชุมชนที่มีคุณภาพต่อไปข้างหน้าอย่างไร
ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมาก
ๆถูกต้องครับ
แล้วก็ทุกคนก็เติบโตไปด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ครับท่านครับอีกประการหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เพียงแต่นักท่องเที่ยวไทย นักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับก็คงจะให้ความสนใจอีกประเด็นหนึ่งครับท่านในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย การท่องเที่ยวเองเนี่ยได้ดูแล จัดการบริหารในส่วนตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับ เรื่องการรักษาความปลอดภัยจริงๆมันก็คือหัวใจของการท่องเที่ยวนะที่เราพูดว่า
ครับ ครับ
เรื่องความปลอดภัยมันต่อรองไม่ได้
ครับ
นะครับเราก็ร่วมกับหน่วยงานภายในกระทรวงก่อนก็คือตำรวจท่องเที่ยว
ครับ
นะครับการดูแลรักษาความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยว
อืม
นะครับรวมถึงเรามีมาตรการต่างๆที่อาจจะไม่ได้เฉพาะในเรื่องของเหตุอาชญากรรมลักวิ่งชิงปล้นนะครับ
ครับ
เรื่องของการดูแลความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
เราหายไปจาก การท่องเที่ยวไป 2-3 ปีแน่นอนว่าแหล่งท่องเที่ยวเราเนี่ยมีความเสื่อมโทรมนะครับ ความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวเองสะพานถนนหนทางต่างๆเนี่ยมันเกิดการชำรุดทรุดโทรมเราก็ร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้นำชุมชนเนี่ยเข้าไปสำรวจ
ครับ อืม
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมวางแผนเรื่องความปลอดภัยร่วมกันเวลาท่องเที่ยวมาต้องทำยังไง
อืม
การปรับปรุงแหล่งให้มีความปลอดภัยทำยังไงตรงไหนเป็นจุดเสี่ยง
ครับ ครับ
ต้องมีการเฝ้าระวังอย่างไรบ้าง
ครับ
อันนี้เราก็ดูเพราะความปลอดภัยเนี่ยเราคงไม่ได้ดูแค่เหตุอาชญากรรมหรือว่าเรื่อง
อืม
ทั่วๆไป
ครับ
เราดูไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีกิจกรรมมากมายที่เราพยายามเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยว
ครับ อืม
รวมถึงเรื่องของการป้องกันการหลอกลวงเอารัดเปรียบนักท่องเที่ยว
ครับ
การกระทำที่ไม่เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็มองเป็นเรื่องของความปลอดภัยหมด
ครับ ครับ
นะครับเราก็เลยร่วมกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนพื้นที่เจ้าของแหล่งท่องเที่ยวนั่นแหละ
อืม ครับ
นะครับหรือว่าในเขตเมืองอะไรก็ตามเนี่ยก็พยายามพูดคุยในการกำหนดเป็น
ครับ
safety zone ขึ้นมานะครับว่านักท่องเที่ยวต้องอยู่ในโซนนี้เท่านั้นนะอะไรเงี้ยครับถ้านอกเหนือจากนี้ถ้าเขาไปจะทำยังไง
ครับ อืม
ก็มีการพูดคุยเฝ้าระวังกัน
ครับ
ครับ
คราวนี้อย่างเคสนักท่องเที่ยวที่มาในบ้านเราแล้วเกิดไม่สบายเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยก็เห็นว่าทางกรมเองก็มีบูรณาการร่วมกันกับทางสาธารณสุขต่างๆก็อยากให้ท่านอธิบดีได้ช่วยให้ข้อมูลในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับ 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 จริงๆเราทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับเรื่องของความไม่ปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็มีการซ้อมแผ
ครับ ครับ
นเผชิญเหตุ
อืม
แผนป้องกันต่างๆเนี่ยอยู่สม่ำเสมอ
ครับ
นะครับเรื่องของกรณีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วเกิดความไม่ปลอดภัย
อาครับ
หากเกิดเหตุขึ้นมาจะทำยังไง
ครับ
เราก็ดูตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
ครับ อืม ครับ
นะครับก่อนเกิดเหตุก็มีการป้องกันเฝ้าระวังสร้างเครือข่าย
ครับ
ขณะเกิดเหตุก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือเยียวยา
ครับ
ดูเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นะครับการได้รับ สิทธิต่างๆของนักท่องเที่ยวที่เขาควรจะได้รับนะครับเรื่องของการประกันการดูแลอะไรต่างๆการเรียกร้องสิทธิ์ของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็
ครับ
สุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นเหตุต่างๆเราก็จะดูในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมให้เขา
ครับ
รวมถึงการที่ประสานสถานทูตหน่วยงานต่างๆในการส่งเขาเดินทางกลับ
ครับ ครับ
ออกนอกประเทศ
ครับ
เราดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับในทั้งระบบ
ครับ คือเจ็บป่วยไม่สบายนี่ก็ยังส่งต่อแพทย์อะไรต่างๆตั้งแต่ในพื้นที่หรือ
ใช่ ใช่ใช่
ส่งต่อไปที่อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมคราวนี้ในส่วนของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนเนี่ยครับ
ครับ
เมืองไทยเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนคือตามแผนของกรมเนี่ยคือจะเป็นอย่างไรแล้วภาพเนี้ยคือคนไทยและทั่วโลกจะเห็นความสำเร็จอย่างไรครับ
ใช่ครับ ครับ ครับครับก็อย่างที่ผมนำเรียนไปในวิสัยทัศน์ของกรมตั้งแต่แรกนะครับจริงๆวิสัยทัศน์กรมเราก็มาจาก แผนชาตินั่นแหละยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ในประเด็นของการท่องเที่ยวจะพูดถึงการท่องเที่ยวคุณภาพสูงเอาไว้ 6 เรื่อง
ครับ
การท่องเที่ยวสำราญทางน้ำการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมอะไรนะครับแล้วก็การท่องเที่ยว ทางการแพทย์อะไรนะครับระบบสุขภาพทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
ใน 6 เรื่องนี้เราก็มากำหนดเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูงเอาไว้
ครับ
แล้วก็เรื่องของความยั่งยืนนะครับเราร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะมาก
ครับ
ล่าสุดก็เป็น UNDP
อา
นะครับเรื่องของมูลนิธิกรีนฟินทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็ไปทำงานร่วมกันกับภาคเอกชนล่าสุดที่เราไปทำ เมื่อช่วงมิถุนาแล้วก็เห็นผลมากก็คือ การประกาศปฏิญญาเกาะเต่า
ครับ
ก็คือเอาเกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ21 เกาะทั้งประเทศเนี่ยแล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่าย23 หน่วยเนี่ย
ครับ
มาร่วมกันประกาศปฏิญญาที่เกาะเต่า
อ๋อครับ
ว่าเราจะเข้าสู่ความยั่งยืน
ครับ
เราจะนำเรื่องของคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เข้ามาที่เกาะอย่างนี้เป็นต้นคือเรื่องของการผลักดันในเรื่องของ
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ยั่งยืนแม้กระทั่งเรื่องของเรือสำราญทางน้ำ
อืม ครับ
นะครับเราขาดโอกาสไปหลายๆเรื่องกับเรื่องพวกนี้
ครับ
ทั้งที่เรามีศักยภาพ
ครับ
ก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ครับพยายามที่จะผลักดันและส่งเสริม
ครับ
เพราะว่าให้ไปตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติด้วย
ครับ
และทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูงนะครับภาพของเราจะกลายเป็นภาพของ
อืม
แหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูงและมีความยั่งยืน
ครับผม
ครับ
อีกประการหนึ่งครับก็คือในเรื่องของพลังหนุนก็จะมีคนพูดถึงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์กันเยอะครับคราวนี้การใช้ประโยชน์ในซีกของซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ครับ
การส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยทางกรมเองผลักดันและตั้งเป้าในเรื่องพวกนี้และจะขยายผลอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่บรรจุอยู่ในแผนต่างๆ 5F ที่เราทราบเนี่ยนะครับ
ครับ
1 ใน 5 นั้นเป็นของกรมการท่องเที่ยวเอง
ครับ
ก็คือฟิล์ม นะครับภารกิจหนึ่งของเราที่ผมเรียนตั้งแต่แรกว่าการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยนะครับอันนี้กรมการท่องเที่ยวรับผิดชอบเราก็ได้มีการส่งเสริมนะครับได้มีการออกไปโรดโชว์ที่ต่างประเทศ
อือฮึ
ปีหนึ่งเนี่ย 5-6 งานใหญ่ๆระดับโลก
ครับ
นะครับเข้าไปโรดโชว์ให้เขาได้รู้จักเรื่องของ location เรื่องของความพร้อมของบุคลากรสถานที่ถ่ายทำอุปกรณ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของ incentive
ครับ
ทั่วโลกเนี่ยมีการให้ incentive หมดเลยนะครับ30 40 50 แล้วแต่ให้ incentive ยังไงของไทยเราเนี่ยอยู่ที่ 15-20%
ครับ
โดยการให้โดยการคืนเงินนะครับซึ่งจริงแล้วเราให้เท่านี้เราก็สามารถแข่งขันได้กับทั่วโลกแล้ว
ครับ
เพราะเรามีอย่างอื่นที่เหนือกว่า
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างเรื่องของฟิล์มที่มีผลมากก่อนหน้านี้เรารู้จัก Lost in Thailand
ครับ
ที่ทำให้คนจีนมาเที่ยวประเทศไทย
ครับผม
จาก 3-4 ล้านคนเป็น 10 ล้านคน เรารู้จักเรื่องของเจมส์บอนด์ที่มีการไปถ่ายทำที่เกาะเจมส์บอนด์ต่างๆเนี่ยนะครับล่าสุดก็มี
ครับ
King the Land ของเกาหลี
ครับ
ที่มาถ่ายทำในประเทศไทยเราใช้ฉากของเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วตัวดารานักแสดงเองเนี่ยนะครับก็เอารูปของเขากับแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยไปใส่ใน Instagram ของเขาซึ่งมีคนติดตามเป็น10 ล้านอย่างเงี้ย
โอ้ครับ
อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่มันไปโดยนอกเหนือจากที่เป็นฉากของการถ่ายทำ
ครับ
นะครับสิ่งที่กรมจะทำต่อไปก็คือว่าเรื่องของการตามรอยภาพยนตร์
ครับ
นะครับจริงๆเราไม่ทำเขาก็มาอยู่แล้วล่ะเพราะเขามาตามดาราตามอะไรของเขานะครับเพราะสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือว่าทำยังไงให้ตรงกับนโยบายของรัฐบาลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่มัน
ครับ ครับ
มันมี Impact มากกว่าเนี่ยจริงๆเราก็ทำอยู่แต่อาจจะไม่มี Impact มาก
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะได้วางแผนในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการตามรอยภาพยนตร์ให้มากขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ใน F อื่นๆเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วครับเราอาจจะไม่ใช่หน่วยงานหลัก
ครับ
แต่กรมเนี่ยจะเป็นหน่วยงานสนับสนุนนะครับเราก็สนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับอย่างเรื่อง
ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
food ต่างๆเนี่ยก็ทำร่วมกับเชฟเช่นเรื่องของการทำเชฟชุมชน
อืม ครับ ครับ
การนำเชฟเข้าไปในชุมชนนะครับการประกวดอาหารพื้นถิ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับผม ครับ ครับทุกมิติ
ใช่ทุกมิติครับคือเราทำอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ากรมจะเป็นหน่วยสนับสนุนมากกว่าแต่ถ้าเป็นภารกิจหลักของเราก็คือตัว
ครับครับผม ครับ
F
ครับ
ตัวหนึ่งเลย
ครับ
ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับครับท่านครับจะเหลือพวกเครื่องมือครับจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแล้วก็โลกสมัยใหม่อะนะครับมันก็จะมีด้านดิจิทัลต่างๆที่จะมาเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างชาญฉลาดอย่างยั่งยืนข้างหน้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนแล้วก็เมืองอัจฉริยะต่างๆแหล่งท่องเที่ยวอัจฉริยะต่างๆการเชื่อมโยงข้อมูลที่ผ่านทางเทคโนโลยีการสื่อสารแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันหรือเครื่องมือต่างๆที่ทางกรมให้การสนับสนุนไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับ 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 ครับจริงๆนอกเหนือจากที่เรามีระบบที่ใช้ภายในแล้วนะครับแล้วเราก็พยายามเอาระบบภายในเนี่ยออกสู่ภายนอก
ครับ
อย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าการขอวีซ่าโดยเฉพาะที่ท่องเที่ยวจีนเนี่ยเวลาเขาบริษัททัวร์นำมา ที่ประเทศไทยครับการขอวีซ่าจะใช้ขั้นตอนในการขอนาน
ครับ
เราก็พยายามนำ IT พวกนี้เข้าไป sync กับกรมการกงสุล
ครับผม อืม
เพื่อตรวจสอบเรื่องของ ที่พักเรื่องของมัคคุเทศก์เรื่องของบริษัททัวร์เรื่องของร้านอาหารเรื่องของโปรแกรมต่างๆได้เลย
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเรียกเอกสารสามารถมาลิงก์กับกรมการท่องเที่ยวแล้วสามารถออกวีซ่าให้เขาได้เลยว่าเขาเป็นทัวร์ที่
ครับผม อา
ไม่ใช่ทัวร์ศูนย์เหรียญ
ครับผม
มีไกด์ถูกต้อง
อา
ไม่ใช่นอมินี
ครับ
ระบบแลนด์ต่างๆที่รับที่ไทยมีการเสียภาษีถูกต้องอันนี้คือเรานำที่มีอยู่ออกสู่ภายนอกแล้วแต่สิ่งที่เราทำอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ครับ
นะครับเดิมนั้นการ ขออนุญาต เป็นประกอบธุรกิจนำเที่ยวขออนุญาตเป็นมัคคุเทศก์เนี่ยหรือการต่ออายุทั้งสองพวกนี้หรือการเป็นผู้นำเที่ยวนำคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะต้องมาติดต่อที่กรม
ครับ
หรือสำนักงานของกรมใน6 สาขาในภูมิภาค
อา ครับผม
ปัจจุบันนี้เรากำลังทำระบบเป็นดิจิทัลทั้งหมดนะครับ
ครับ
ปีหน้าจะเริ่มใช้ไม่ต้องมาแล้วครับ
ครับผม อืม
ยื่นในระบบทั้งหมด
ครับ
ท่านแค่ยื่นบัตรประชาชนกรอกเลขเข้าไปเดี๋ยวเราจะไปตามหาให้ว่าบริษัททัวร์ท่านซื้อประกันไว้ที่ไหน
ครับ
ท่านไปทำจด ธุรกิจพาณิชย์ไว้ที่ไหนท่าน
ครับผม
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไป
อืม
IT จะไปหาให้หมดเลยมาประกอบกันจนท่านไม่ต้องยื่นเอกสารครับแล้วเราก็จะออกบัตรให้เลยอย่างมัคคุเทศก์ท่านจบที่ไหนอบรมอะไรมาหลักสูตรฝึกประสบการณ์ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป
อะฮะ ครับผม ครับ
sync กับคนอื่น
ครับ
นะครับทำ API กับคนอื่นแล้วประกอบเข้ามาเป็นเอกสารของท่านทั้งหมดเลย
ครับ
ที่อยู่ทะเบียนบ้านประชาชนแล้วท่านก็สามารถออกบัตรอิเล็กทรอนิกส์ไปได้เลย
ครับผม
แล้วรูปแบบบัตรก็คงจะไม่ใช่เป็นกระดาษหรือเป็นบัตรละนะครับจะเป็นลักษณะเป็นแอปในมือถือได้ทั้งหมด
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เรา ทำขึ้นกำลังพัฒนาอยู่
ครับผม
นะครับระบบใบสั่งงานมัคคุเทศก์ต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้เป็นกระดาษอีกต่อไปละไม่ต้องมีการถ่ายรูปและส่งไลน์ละ
อืมครับ
ทุกอย่างจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด
ครับ
นะครับในสิ่งที่เราทำในปีหน้า
ครับ อืม
แล้วก็อีกหลายๆระบบนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริการประชาชน
ครับผม
อยู่ในระหว่างการพัฒนาปีหน้าได้ใช้ทั้งหมดครับ
ครับผมครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับผมหวังว่าวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านคงได้รับรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเมืองไทยเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนวันนี้เวลาของรายการคิดเพื่อชาติหมดลงแล้วครับต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณจาตุรนต์ ภักดีวานิช ที่ได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการมาให้สาระความรู้ที่สำคัญและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21:00 น.ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 และรับชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์และคุณจาตุรนต์ ภักดีวานิชขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ครับ